สวัสดีค่ะทุกคน แจงสาวบ้านป่ากลับมาแล้วค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราพักเรื่องการเก็บเห็ดเนาะ มาดูความน่ารักของน้องบีบีนะคะ แมวหน้าดำเนาะ น้องบีบีนี่เป็นลูกครึ่งนะคะ เป็นลูกครึ่งแมวเปอร์เซียแล้วก็แมวฮิมาลายันนะคะ เฮมาแลนนะคะทุกคน หรือว่าแมววิเชียรมาศนะทุกคน มาดูความน่ารักของน้องค่ะ เห็นไหมคะ ดูเวลาน้องกินนม จะเลอะเทอะมากเลยค่ะ ไม่อยากให้ถ่ายรูปน้องไม่ชอบ เห็นไหม เนี่ย กว่าจะได้แต่ละคลิปแต่ละภาพเนี่ยประมาณนี้นะคะทุกคนนะไปแล้ว เอาละค่ะ เรามา ไปละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ว่า คุณพ่อของน้องนะคะ คุณจรจับน้องตัดขนนะคะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักค่ะทุกคน ไม่แจงอะเซอร์ไพรส์นะคะ ไม่คิดว่าตอนที่เขาตัดขนให้น้องนะคะ น้องจะมีความอดทนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูคลิปด้วยกันนะคะ มาค่ะทุกคน น้องบีบีชอบดูไฟนะคะทุกคน เป็นแมวที่ชอบนั่งดูแสงไฟนะ เดี๋ยวเขาจะรู้ตัวแล้วนะคะ ว่าแจงแอบถ่ายเขาเห็นไหม เขาจะเดินหนีแล้วนะคะ เห็นไหม รู้ตัวแล้วเห็นไหม ประมาณนี้นะคะ แมวเนี่ย ไปดูภาพกันค่ะ
Maybe you can. Yeah. How's that? Oh, I'm trying to fix it so you're not going to have knots later. Yeah, I know. Oh, that didn't feel good. Doesn't feel good when you go against the flow of the hair. I don't know if this is such a good idea. Oh. Yeah. Hang on, hang on. Your little sheep. I'm shearing our little sheep. No, it doesn't hurt at all.
That doesn't hurt. That doesn't hurt at all.
Good girl. That's a girl. Wow, mommy surprise. Mommy surprise. โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
Oh, come on. Okay, that's enough of that one.
โอ้ไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
See how ugly that is. There's some. I got some.
บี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 อุ้ย บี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  Hey, look at mommy please. Hey.
No, you didn't want a BB snack, you wanted a small piece of cheese.
That is enough. That's good girl. Yes.
Oh my goodness.
Yes.
Oh my goodness. <laughs> Oh, that looks so ragged. Oh my goodness.
What?
Oh my goodness.
What? I think she done.
She's done.
ค่ะทุกคนพอมาถึงตรงนี้นะคะ ในช่วงที่ว่าน้องบีบีกำลังนั่งจ้องแสงไฟนะคะ เป็นคลิปที่แจงอัดไว้เมื่อปลายปี 2566 ในช่วงคริสต์มาสนะคะทุกคน ไอตอนที่ตัดผมนะเป็นคลิปใหม่ของปีนี้นะ เป็นคลิปที่แจงเพิ่งอัดไว้อาทิตย์นี้นะคะทุกคน แต่ช่วงนี้เนี่ยที่น้องจ้องไฟเนี่ยเป็นปลายปี 2566 ค่ะ น้องหนาวแล้วก็น้องชอบดูไฟค่ะทุกคน เป็นภาพที่น่ารักมากๆ สังเกตดูขนน้องนะคะ ขนน้องจะสวยเชียวค่ะทุกคน น้องบีบีอย่างที่บอกนะคะ น้องเป็นลูกครึ่งนะคะ เป็นแมวที่ต้องบอกว่ามีความฉลาดในตัวเอง เขาสื่อสารกับคนได้เก่งมากนะคะทุกคน แล้วก็ความน่ารัก ความสดใส ความน่ามึน ความมึน ความดื้อมีครบนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าน้องอยากได้อะไร น้องจะจู่โจมโดยการขอค่ะทุกคน ขอไม่ว่าจะเป็นการส่งเสียง การจ้องหน้า หรือว่าการที่ว่าเข้ามาทำอะไรน่ารักกุ๊กกิ๊กให้เราเห็นนะคะ นั่นก็แสดงว่าต้องอยากได้อะไรกับเราสักอย่าง อาจจะหิวหรือว่าอยากจะเล่นนะคะ ทุกคนนั่นแหละก็เป็นเรื่องราวของน้องบีบีนะคะ ทุกคนเอาละค่ะถ้าชอบสไตล์แบบนี้นะคะ สไตล์แจงสาวบ้านป่านะคะ มีหลากหลายเรื่องราวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บเห็ดหรือว่าเรื่องของธรรมชาติสัตว์ป่าแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ ทุกคนก็ฝากนะคะ ถ้าชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แจงสาวบ้านป่าด้วยนะคะ ทุกคนเอาละช่วงนี้อากาศก็หนาวเย็นแล้วนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางไทยอเมริกาหรือว่าทางยุโรปนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แจงสาวบ้านป่าขอตัวนะคะ ด้วยรักและขอบคุณค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนไปแล้วบ๊ายบายค่ะบีบีบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนลูกบ๊ายบายบีบีบ๊ายบายนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ